สื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมพันตรีพงษ์พัฒน์สินชัยครับจากสำนักมวลชนและกิจการพิเศษครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการประชุมต้อนรับคณะนะครับในโอกาสที่ทางสคบ5และคณะทางสื่อมวลชนนะครับลงพื้นที่มามอบงบประมาณและทุนการศึกษานะครับรวมถึงอุปกรณ์กีฬานะครับให้กับน้องๆนะครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสำหรับก่อนที่จะเข้าสู่วาระการประชุมครับผมขออนุญาตเรียนเชิญรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในด้วยกันนะครับลำดับต่อไปขออนุญาตเข้าสู่วาระที่1ประธานกล่าวเปิดการประชุมขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทาง ผู้บริหารและกำลังพลของกรมภาค 4 ส่วนหน้านะครับที่ให้การต้อนรับและก็โดยเฉพาะน้องๆนะครับและผู้บริหารของโรงเรียนอาราบิยะ นะครับเราได้เจอกันแล้วครั้งหนึ่ง นะครับจากการที่ผมได้พาคณะสื่อมวลชนทางด้านขวา นะครับที่พาลงไปพบปะพวกเราแล้วก็ เห็นความตั้งใจของโรงเรียนนะครับในหลายๆเรื่อง นะครับที่จะสร้างสรรค์ไปสู่ความเป็นเลิศ นะครับสร้าง การเป็นอยู่อย่างพหุวัฒนธรรม นะครับมีการสอนภาษา ที่ผมว่าถูกต้องเหมาะสม นะครับ ในสภาวะปัจจุบันรวมถึงการส่งเสริม การ มีกิจกรรมนะครับ
ทั้งหมด100 คน เอามาไว้ที่โรงแรมที่อยู่ข้างกระทรวงพม.มีอาหาร3 มื้อแล้วก็พาไปเที่ยวกรมอู่ทหารเรือไปดูเรือพระที่นั่งทางชลมารคพาไปที่วัดพระแก้ว
เหลือครับยืนต่อเลยนะครับขออนุญาตเชิญท่านรองครับ มามอบเงินทุนการศึกษานะครับ 50,000 บาทเพลงระบบนึกว่าเคารพธงชาติ
รองผู้บังคับหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษยะลา21นำข้าราชการตำรวจหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษยะลา21และกำลังภาคประชาชน มาเพื่อรับการตรวจเยี่ยมได้รับฟังโอวาทจากท่าน ยอดรวมจำนวน13 นายครับ
วันนี้ที่ ผมมานะครับก็ เป็นการพาสื่อมวลชนลงมานะครับมาเยี่ยมพวกเรา นะครับก็ได้มาตรวจเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมพวกเรา นะครับมาให้กำลังใจแล้วก็มาให้ ได้รับทราบสภาพที่แท้จริงพวกเรา ในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใย นะครับทั้งกำลังสามฝ่ายนะครับทั้งพลเรือนตำรวจและก็ทหาร นะครับมาด้วยใจ นะครับก็ขอขอบคุณ พวกเรา นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลรอมฎอนด้วยนะครับก็ขอให้พวกเรา ตั้งใจนะครับแล้วก็แคล้วคลาดนะครับปลอดภัย ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาตินะครับและขอเป็นกำลังใจให้พวกเรา ตลอดเสมอนะครับขอบคุณครับ